สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้จะดีจะมาเสนอวิธีการทำขนมปังอีกหนึ่งตัวค่ะ จะเป็น chocolate bread ค่ะ chocolate bread เนี่ยก็คือข้างในเนี่ยมันจะเป็นช็อกโกแลตเค้กอยู่ข้างในแล้วข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นขนมปังหุ้มอยู่แล้วก็ทำเป็น loaf ใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันค่ะว่าส่วนผสมของ chocolate bread เราจะมีอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะเรามาเริ่มดูส่วนผสมของ chocolate bread กันค่ะ เราจะเริ่มที่ตัว bread ก่อน ตัวนี้เป็นขนมปัง soft bread ค่ะ เข้าไปหาชมได้ที่ foodtravel.tv ค่ะ มีตัวนี้ทำไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะดีหมักเอาไว้ขึ้นฟูเรียบร้อยแล้วก็พลาสติก wrap ไว้อากาศจะได้ไม่เข้าค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นช็อกโกแลตเค้กค่ะ เข้าไปดูได้ที่ foodtravel.tv เหมือนกัน อันนี้ชื่อช็อกโกแลตเค้กนะคะ ที่ใน Food Travel ที่วางไว้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆ แต่ว่าถ้าใครอยากจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่เลยอันนี้ใช้เป็นสี่เหลี่ยมเล็กก็สูตรเดียวกัน แล้วก็มาที่ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นช็อกโกแลตที่เอาไว้ใส่ด้านใน แล้วก็ โรยหน้าข้างบนสวยๆ จะมีตัวนี้เหมือนกันเป็นชิปเล็กๆ กับเป็นสี่เหลี่ยมหั่นเต๋าค่ะ ใครชอบเป็นเต๋าทั้งหมดเลยก็ได้ หรือว่าชอบเป็นชิปหมดเลยก็ได้เหมือนกัน แล้วก็มีเป็น white chocolate ค่ะ มีเป็นชิปกับเป็นหั่นเต๋าเหมือนกันค่ะ แล้วก็สำหรับอัตราส่วนเนี่ยเข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv ค่ะ แล้วก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะว่า chocolate bread เราเริ่มทำกันยังไงค่ะ ค่ะเริ่มต้นขั้นตอนแรกเลยเราจะเอาเค้กช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ ที่เรา อบเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วเอามาหั่นก่อน เราจะหั่นหน้าด้านบนที่พองๆออกไปก่อนนะคะ ใช้มีดที่เป็นฟันเลื่อยจะหั่นแล้วดีกว่า เนื้อจะได้ไม่ยุ่ยลงไป อันนี้เก็บไว้ทานเองได้ แล้วก็หั่นเป็นครึ่ง ตอนหั่นเค้กอะค่ะ เราต้องใช้เป็นสไลด์มีดลงไปนะคะ อย่ากดลงไปเลยไม่งั้นเค้กเนี่ยเนื้อมันจะแบนลงไปเราใช้เป็นสไลด์มีด เป็น3ดีกว่า สไลด์มีดอย่างนี้ลงไปเนี่ยค่ะ จะออกมาเป็นเต๋าๆอย่างนี้ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวขอทำเขียงให้สะอาดนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำแป้งกันค่ะ ค่ะหลังจากที่เมื่อกี้หั่นช็อกโกแลตเค้กไปเรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้เราจะมาขึ้นรูปแป้งกัน ก็คือแป้งที่เมื่อกี้ฟูไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้องเอามือโดนแป้งเหมือนกันทุกครั้งเลยค่ะ จะได้ไม่ติด แล้วก็โรยๆไปข้างบนได้เลย กับโรยที่ พื้นที่ที่เราจะลงแป้งไปด้วย คว่ำเขาออกมาได้เลยค่ะ ออกมาแล้วเนี่ยค่ะ ตอนนี้มันจะมีเป็นฟองอากาศอยู่ เราก็จะติดหน่อยๆนิดนึง ลงแป้งไปแล้วก็ เป็น น็อกมันออกไปอะค่ะ น็อกอากาศเขาออกไปนิดนึง โอเค ตอนนี้เขาได้ที่แล้ว เราก็จะมาเริ่ม ทำกันเลย จะไม่ติดนะคะแล้วก็ใช้ไม้นวดแป้งคลึง ถ้าเมื่อกี้ค่ะหลังจากที่เราหยิบออกมาจากกะละมังแล้วมาขึ้นรูปเลยเนี่ยมันจะติดตรง พื้นที่ที่เราทำงานอยู่ ลากเขาออกไปทุกด้านถ้าดูว่าตรงไหนเขาจะติดนะคะก็เอาแป้งลงไปตรงข้างใต้ ถ้าอยากจะรู้ว่าอันนี้จะคลึงสิเนาะคลึงออกไปกลางแค่ไหนแล้วก็เอามาเทียบกับตัว แม่พิมพ์ของเราอะค่ะแม่พิมพ์ของเราไซส์เท่านี้เราจะใส่ตัวขนมปังเข้าไปข้างในเป็นเหมือนถ้วยรองอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นก็ต้องใหญ่กว่าแม่พิมพ์อยู่แล้วดูตอนนี้ใหญ่กว่าแต่ว่ามันยังไม่พอ ต้องใหญ่กว่านี้อีก ตอนนี้น่าจะพอแล้วล่ะ พอเรียบร้อยแล้วคือเราต้องทำให้เขาเป็นถ้วยแล้วก็พับด้านบนเป็นเหมือนฝาได้ด้วย โอเค ถึงขั้นตอนการตื่นเต้นแล้วเราจะยกเขาเข้าพิมพ์ เพราะนั้นเราต้องดูว่าไม่มีตรงไหนติด ตัวเขียงตัวนี้ของเราเลย ต้องเช็คให้หมดทุกด้าน ได้ละ เราจะยกเขาพลึบเข้ามาในนี้เลยนะคะ เรียบร้อยขึงไปเรียบร้อยแล้วมันจะตื่นเต้นมากขั้นตอนนี้ถ้าขาดทีแล้วเดี๋ยวงานเข้า เราก็ค่อยๆใส่เขาลงไป เนี่ยค่ะลงไปตอนนี้ไปอยู่ที่ก้นแล้ว แล้วก็ทิ้งด้านบนเอาไว้ให้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพับปิดเป็นฝาด้านบน อย่าให้ท่านล่างบางมากนะคะ บางมากเดี๋ยวไส้จะทะลัก โอเคอุ๊ยอย่าหล่นสิคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่เค้กใส่เข้าไปข้างในเดี๋ยวเราขอล้างมืออะไรนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวมาใส่เค้กข้างในกันค่ะ ค่ะเมื่อกี้นะคะที่ลงไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะดีล้างมือเรียบร้อยแล้วเราจะลง Chocolate ลงไปเมื่อกี้ลืมบอกค่ะพิมพ์ต้องทาเนยด้วยนะคะทาเนยเยอะๆเลยไม่งั้นเดี๋ยวจะแกะออกมายากเพราะว่าเดี๋ยวไส้ทะลักเราจะเละเทะไปกันใหญ่ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้กรรไกรเป็นอุปกรณ์ตัวช่วยด้วยแต่ก่อนจะถึงขั้นตอนนั้นเราใส่ Chocolate ทั้งหมดที่เรามีอยู่ค่ะ แล้วก็เราจะเริ่มปิดกัน ถ้ามือโดนแป้งนิดนึงก็จะดีนะคะ จะได้ไม่ติด เราจะปิด ด้านหัวกับด้านท้ายก่อน เรียบร้อยแล้ว เราจะมาถึงขั้นตอนการตกแต่งให้เขาสวยๆ เจ้าขนมปังนี้จะได้สวยๆ ตัดแล้วก็ลงไปเลยค่ะ พับลงไป นี่ค่ะ แล้วก็ตัดพับตัดพับซ้ำไปเรื่อยๆ แต่เดี๋ยวทำช้าๆให้ดู ก็คือตัด แล้วก็พับสานลงไป แล้วก็ตัดด้านบน แล้วก็พับสานลงมา พับสานลงมา ถ้าใครอยากจะเปิดช่องนิดนึง ให้เห็นถึงด้านล่าง Chocolate ก็ได้ หรือว่าใครอยากจะพับสานจนปิดไม่ต้องเห็น Chocolate เนื้อด้านในเลยก็ได้ จะดีจะเปิดไว้เป็นแลบๆนิดหน่อย แลบๆ ถ้าแป้งหนาแล้วก็เยอะเกินตัดออกไปนิดนึงได้นะคะ ไม่งั้นเค้กตัวขนมปังเนี่ยด้านหน้ากับด้านหลังมันจะสูงไม่เท่ากันจะเป็นบันไดเลย ก็ อันสุดท้าย พับเขาเข้ามา เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วออกมาเป็นอย่างนี้ สวยไหม เราจะพักเขาไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็แรปด้วย 15 นาที แล้วก็หลังจากนั้นเราจะเป็น egg wash ข้างบนค่ะ เดี๋ยวอีก 15 นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะดีทา egg wash ยังไงค่ะ ทาไข่ด้านบนนะคะ เนาะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะหลังจากทิ้งขนมปังช็อกโกแลตเอาไว้ 15 นาทีเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเปิดเขาออกมาจากแรป แล้วก็มาทาไข่กันว่า egg wash ก็ได้ เป็นไข่ขาวค่ะ ไข่ขาวอย่างเดียวเลย เขาจะทำให้เจ้าขนมปังตัวนี้มันเงาเงา เยอะเกินไป ทาให้ทั่วๆเลยค่ะ แต่อย่าให้เป็นแบบเยิ้มๆเกินไปเพราะว่าไข่ขาวเดี๋ยวมันจะไหม้อยู่ในเตาอบ แค่ทาทั่วๆให้หน้าเขาเงาๆ เรียบร้อยแล้วตอนนี้ทาทั่วแล้วค่ะ แล้วก็จะตกแต่งหน้าเจ้าขนมปังตัวนี้ด้วย white choc กับ dark choc ที่เราเตรียมเอาไว้เมื่อกี้ ก็โรยเข้าไปเลย แล้วก็ ตัวใหญ่ด้วย เอาแล้ว แล้วก็สีขาว ทั้งสองสีเลยจะได้สวยๆ แล้วก็สีขาวด้วย ค่ะ แล้วก็หลังจากขั้นตอนนี้ค่ะ เราจะเอาเข้าเตาอบ ใช้เวลาชิ้นนี้ชิ้นใหญ่หน่อยอะค่ะ เลยใช้เวลา ทำแบบชิ้นเล็กจะ 25 ตัวนี้จะ 30 นาทีค่ะ อยู่ในเตาอบ อุณหภูมิก็ 175 ถึง 180 ถ้าอยากให้ก้นข้างล่างสีเข้มๆนะคะ แล้วก็ใช้ข้างล่าง 180 แล้วข้างบน 175 ก็ได้ แต่ว่าถ้าเตาใครเนี่ยค่ะ แยกไฟบนไฟล่างอุณหภูมิไม่ได้ก็ 175 ทั้งคู่เลย ชอบแรงขึ้นหน่อยก็ 180 อยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้ค่ะ อบเขาครึ่งชั่วโมง แล้วมาดูกันค่ะ หลังจากครึ่งชั่วโมงสุกออกมาแกะแล้ว แต่งจานกัน ค่ะ ตอนนี้ครบ 30 นาทีในเตาเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาออกมา แล้วก็เดี๋ยวต้องแกะเจ้าตัวขนมปังเนี้ยค่ะ ออกมาจากพิมพ์ แล้วก็มาพักบนตะแกรงให้มันเย็นค่ะ แล้วก็มาดูวิธีการแกะพิมพ์กันเลย ก็คือ ตึ๊บๆ มันร้อนนิดนึง จะดีขอถุงมือนิดนึง คือ เราจะต้องค่อยๆเสาะเขาอะค่ะ รอบๆ ซอสนี่คือเป็นการเช็คอะค่ะ ไม่ให้เขาติด ถ้าตรงไหนติดเนี่ย ซอสไปแล้วมันก็จะรู้ แซะนี่เนาะ แซะเขา แล้วก็ถ้าตรงไหนติดอะค่ะ ก็กดเข้ามานิดนึงให้เขาหลุดออกมาจากพิมพ์ แต่ว่าอันนี้น่าจะโอเคอะ ไม่มีตรงไหนติดเลย ก็ Chocolate ก็ยังแบบนิ่มๆอยู่เลย ก็เราจะคว่ำเขาลงมาจากพิมพ์เลยค่ะ เราจะใช้กรรมวิธี วัดเส้าหลินมือทนไฟกัน วางไว้บนตะแกรงอะค่ะ คว่ำมาอย่างนี้เลย ก็ยกออกมา โอเค อย่างเงี้ยค่ะ ข้างล่างโอเคเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพัก เอาด้านก้นเนี่ยขึ้นข้างบนสักประมาณ 2-3 นาทีให้เซตอะค่ะ ไม่งั้นถ้าคว่ำลงไปอีกทีเนี่ย ก้นข้างล่างเนี่ยมันจะนิ่ม เดี๋ยวมันจะมีปัญหา อีกสัก 5 นาที 3 นาทีเงี้ยค่ะ คว่ำลงแล้วก็พักให้เขาเย็นสัก 10-15 นาที แล้วเดี๋ยวเอามาโชว์วิธีการตัดเจ้าตัวขนมปังตัวนี้กันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็พักไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งกลับด้านขึ้นมา 2-3 นาทีอะค่ะ กลับด้านขึ้นมา ตรงด้านล่างจะได้ไม่มีรอยตะแกรง แล้วก็พักไว้อีกสัก 15 นาทีก่อนที่จะมาตัดอะค่ะ ทุกอย่างจะได้เซ็ตเข้าที่ไม่ตัดยากเกินไปและ Chocolate ไม่ไหลเกินไป แล้วก็มีดที่ตัดเราใช้มีดฟันเลื่อยเหมือนเดิมค่ะ ก็ดีตัดกลางเลย ก่อนตัดอย่าลืมยกลงเขียงก่อนนะคะ ไม่งั้นโดนตะแกรง ตั้งใจ จะได้เห็นกันว่ามันไม่ work นี่ยกลงมาบนเขียงก่อน แล้วก็โอเคสะอาด ค่อยๆสไลด์อะค่ะ อย่ากดชึบลงไปเลยนะ เพราะเรามีทั้งไส้มีทั้งอะไรเดี๋ยวมันจะเละ นั่น เห็นไหมว่า Chocolate เยอะมาก อยากจะดูไหมว่าข้างในเป็นยังไง ตั้นแตน นี่ สวยมาก <laughs> ชมตัวเอง ด้านบน ด้านล่าง โอเค ให้ดู สวยมาก นี่แหละ แล้วก็จัดจานกัน ขอเช็ดมือหน่อย เถิบ ไปไว้ข้างๆก่อน แล้วก็ ปึ๊บ จานก็ใช้ใบใหญ่นิดนึงค่ะ เพราะว่าวันนี้จะดีเสิร์ฟเป็นชิ้นใหญ่เลย แล้วก็ใครจะไปตัดอะไรก็เอาไปตัดเอาไปแบ่งทานกันเอง เพราะว่าถ้าเป็นตัดเป็นชิ้นเล็กๆไปอะค่ะ เดี๋ยวมันจะไส้มันจะทะลักมาก เสิร์ฟเป็นชิ้นใหญ่เลย ไม่น่ากินก็ไม่รู้จะว่ายังไงละขนาดนี้ สุดยอด นี่ ว้าว Chocolate แล้วก็ ขอโรยแป๊บ ไว้ตรงกลาง โรย Chocolate นิดนึงค่ะ ให้ดูสวยสง่ายิ่งขึ้น ที่จาน ทั้ง white ทั้งช็อก dark เลย แล้วก็ สีดำด้วยจานจะได้สวยๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะขนมปัง Chocolate bread ตัวนี้เข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้ครัวตะหลิวบินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ ตัวนี้ Little Sweet ก็มีนะคะ ไปได้เสาร์อาทิตย์ค่ะ จะมีขายขนมปัง2วัน บ๊ายบายค่ะ